อะไร ทำให้หนังจระเข้เนี่ยมีราคาสูง
หนังฝนว่าหนังจระเข้ที่มีราคาสูงเพราะว่า มันเป็นสัตว์ที่ต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้ความสามารถในการเลี้ยงแล้วก็ความอดทนที่จะทำให้ที่จะรอให้ได้เขามาเพราะว่าอย่างเช่นหนังวัวเราก็หมายถึงว่าเรามีการเลี้ยงวัวเป็นปกติอยู่แล้วซึ่งนำวัวมาเป็นอาหารใช่ไหมคะหนังก็เป็นเหมือนกับว่ามันก็ต้องได้มาด้วยกันอยู่แล้วใช่แต่ว่าสำหรับจระเข้เนี่ยก็คือว่าไม่มีใครเลี้ยงจระเข้เพื่อจะมาเอาเนื้อมาทำอาหาร
เป็น by product เนื้อกลายเป็น by product ไป
ใช่กลายเป็น by product ไปแล้วก็กว่าจะได้กระเป๋ามา1ใบอ่ะมันก็จะต้องเป็น มีระยะเวลาเช่นว่าอย่างน้อยก็ต้องอายุ4ปีก็คือว่าคนก็ต้องรอมากกว่าคนเลี้ยงจะเลี้ยงได้4ปีแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีการเลี้ยงในฟาร์มใช่ไหมคะมันเป็นสัตว์ดุร้ายเพราะฉะนั้นกว่าคุณจะได้หนังมาคุณก็ต้องแบบว่าไปจับมันเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเสี่ยงชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้แบบมีคุณค่ามากเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่ได้มาง่ายๆแล้วก็จะเลี้ยงให้สวยคุณก็ต้องแบบว่ารู้ว่าจะทำยังไงให้จระเข้แบบว่า healthy คือสุขภาพจิตดีหนังเขาก็ออกมาสวยอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วขั้นตอนที่จะเอาไปทำให้มันเป็นสีอีกล่ะฮะ
ก็คือว่าตอนแรกเราก็จะต้องนำหนังดิบไปฟอกก่อนก็จะเป็นฟอกเขาเรียกว่าฟอกออกมาเรียกว่าหนังคลัชหนังคลัชก็จะมี base 2สีคือ base สีฟ้ากับ base สีเขียวถ้า base สีฟ้านี่ก็จะสามารถไปลงสีพวกเข้มๆอะค่ะอย่างเช่นว่าสี midnight blue สีเขียวเข้มสีดำแต่ถ้าเกิดเป็นคลัชเขียวคือลงสีอ่อนเช่นว่าสีเหลืองสีครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือว่าต้องผ่านกรรมวิธีก็คือ3ขั้นตอนคือนำหนังดิบมา ฟอกให้เป็นคลัชหลังจากคลัชค่อยลงสีอีกทีนึงเนี่ยค่ะ
แล้วมีไหมฮะที่สีไหนจะแพงกว่าสีไหน
จะมีสีที่แพงกว่าส่วนใหญ่จะเป็นสีอ่อนเพราะว่ากรรมวิธีทำยากกว่าแล้วหนึ่งสีอ่อนเนี่ยคุณจะต้องเลือกหนังที่มันสวยอยู่แล้วคือว่าไม่มีรอยมาเพราะว่าสีมันอ่อนถ้าเกิดว่าเวลาย้อมมามันจะเห็นว่ามีรอยตรงไหนบ้างแต่ถ้าเกิดสีดำมันจะแบบว่าแบบบางทีไม่ค่อยเห็นหรือเงินเข้มก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำให้หนังในที่จะมาย้อมสีอ่อนเนี่ยต้องเป็นหนังที่เกรดดีมากก็เลยราคาสูงขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มันฟ้อง การใช้กระเป๋าหนังจระเข้เนี่ยนะครับแพงก็แพงนะพูดกันตรงๆต้องระวังมากไหม
จริงๆแล้วฝนว่ากระเป๋าทุกชนิดก็คือกรรมวิธีการดูแลรักษาเนี่ยคล้ายคลึงกันก็คือว่าเราไม่ควรจะนำกระเป๋าออกไปตากแดดแรงๆเพราะว่ามันก็จะมีส่งผลให้สีซีดในเวลาถ้าเกิดใช้เวลานานๆนะคะแล้วก็เมื่อโดนน้ำก็ควรจะรีบเช็ดทันทีแต่ว่าไม่ควรจะเอาไดร์เป่าผมมาล้าง
ครับ
<laughs> มาเป่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วหนังจระเข้เป็นอะไรที่จริงๆคงทนมากแล้วก็สำหรับลูกค้าของเราลูกค้าสุวิมลเนี่ยใช้กระเป๋าหนังจระเข้ในชีวิตประจำวันจริงๆคือใช้งานจริงๆแบบว่าใช้ไปทำงานถือไปเที่ยวไม่ได้แค่ว่าถือออกงานเท่านั้นคือเป็นกระเป๋าที่สมบุกสมบันมากค่ะ
Ain't used to be. With every step we take, Kyoto to the bay, strolling so casually. We're different and the same. Gave you another name. Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make.
แบบไหนครับที่คนชอบกัน
ตอนนี้แบบที่ขายดีมากก็จะเป็นมีอยู่2รุ่นนะคะชื่อว่า
ครับ
Square F แล้วก็ My Sweet Box ค่ะ
แล้วจริงๆเนี่ยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะฮะเบสิกแล้วเนี่ยควรจะมีกระเป๋ากี่สี
จริงๆฝนว่าจะต้องมีสักประมาณ3เฉดสีนะคะสี
อันได้แก่
ก็ได้อย่างเช่นเฉดสีแรกก็ต้องเป็นเฉดสีคลาสสิกที่สามารถหิ้วในชีวิตประจำวันได้อย่างเช่นก็ ต้องทุกคนต้องมีแน่ๆเลยคือสีดำใช่ส่วนเฉดสีที่2ผมว่าเป็นเฉดสีอย่างเช่นว่า เพิ่มความสดใสให้ตัวเราอย่างเช่นสีที่เราแบบว่าไม่ค่อยกล้าใช้แต่เราควรจะมาหิ้วบ้างนะอย่างเช่นสี baby blue หรือว่าสี shocking pink สีแบบว่า fire red อะไรอย่างเงี้ยที่มันสดใสมากๆแล้วก็อีกเฉดสีหนึ่งคือเป็นเฉดสีที่แบบ sparkling อย่างเช่นว่าเงินหรือทองหรือ metallic หน่อยอย่างเงี้ยเวลาเราออกงานแล้วก็แบบใช้ได้ที่มันวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
As long as we're together, there's no place I'd rather be.
แล้วที่เขาบอกกันว่า เราเนี่ยจะขนสัมภาระเนี่ย เท่ากระเป๋าของเรา คือถ้ากระเป๋าใบเล็ก
จริงค่ะ
เราก็จะมีอยู่แค่นี้แล้วมันก็พอแต่พอกระเป๋าเราใหญ่ขึ้น
จริงค่ะจริงจริงเพราะว่า ใช่เพราะว่าอย่างฝนเนี่ยมันคนถือกระเป๋าใบเล็กใช่ไหมคะของมันก็ limit ได้แค่นั้นเราก็จะแบบว่าเราก็จะชีวิตประจำวันเราก็จะอยู่แค่นั้นแต่เมื่อเราพอฝนเปลี่ยนกระเป๋าใบใหญ่ปุ๊บอยู่ดีของมาจากไหนไม่รู้เข้ามาเองเลยเพราะเหมือนกับว่ามันใหญ่ขึ้นสัมภาระเราก็มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะจริงค่ะอันนี้เป็นเรื่องของพูดแบบจริงเลยใช่
Switch up the batteries. If you gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it.
แล้วเราควรเปลี่ยนกระเป๋าเนี่ยนะคะ คือ ผู้หญิงบางคน ไม่ชอบเปลี่ยนกระเป๋า ก็คือจะถือใบนี้ใส่ชุดไหนก็ถือใบนี้ หรือว่าเราควรจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
จริงๆฝนแนะนำว่า คนเราก็จริงๆควรเปลี่ยนเนาะฝนมีความรู้สึกว่าแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทุกวันอย่างเงี้ยก็อาจจะเหนื่อยเพราะว่าต้องขนย้ายแบบว่าสัมภาระ ไปอีกใบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ผลว่าเราควรเปลี่ยนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเสื้อผ้าที่เราใส่มันก็อาจจะไม่ได้เข้ากระเป๋าเราก็ได้แล้วสองเนี่ยเราก็เหมือนคนเราชีวิตคนเราควรจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงแบบว่าสร้างสีสันเพิ่มแบบความชีวิตชีวาให้กับตัวเองอย่างเงี้ยถ้าเราใช้อะไรซ้ำๆบ่อยๆบางทีมันก็น่าเบื่ออะไรเงี้ยค่ะใช่ ก็บางทีก็เวลาเราเปลี่ยนกระเป๋าก็จะทำให้เราดูด้วยว่าเฮ้ยจริงๆของฉันเยอะมากเลยเฮ้ยจริงๆฉันเป็นคนใช้ของน้อยมากเลยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เดี๋ยวผมมีอยู่3ทิปส์ที่ผมจะเล่าให้ฝนฟัง
โอเค
นะแล้วก็ ลองดูว่าคิดว่ายังไงนะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ค่ะ
นะฮะ
JKS Production.
อันแรกเนี่ยก็คือถ้าเลือกให้ดี
อือฮึ
แบ็คแพ็คเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นเพื่อนที่ดี
อือฮึ
ทั้งสำหรับการไปทำงาน
อืม
และในวันที่ไม่ได้ทำงาน ที่มันไม่น่าเชื่อก็คือมันสามารถจะไปทำงานได้
ใช่
แล้วมันก็อยู่ในวันที่แบบไปเที่ยวก็ได้
ใช่คือวันหนึ่งคุณสามารถแบบเปลี่ยนชุด2เวลาได้
อันเนี้ย
ทำงานเสร็จแล้วก็เปลี่ยนชุดแต่ยังใช้กระเป๋าใบเดิมใช่ค่ะ
อันนี้มหัศจรรย์
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะ backpack เนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็คือ
อืม ค่ะ
เปิดยากปิดยาก
อ๋อใช่คุณจะต้องออกมา ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่ข้างหลังเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ค่อยรู้
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ สำหรับทิปที่2เนี่ย จะมีคนบอกว่าถ้าซื้อกระเป๋าหนังให้คุ้ม
ค่ะ
เลือกชนิดที่มันมีหลายสีหน่อย เพื่อที่ว่า
อืม
อันนี้ต้องไม่ชอบแน่ๆเลยใช่ไหม <laughs> เพราะมันจะแมทช์ กับได้หลายๆชุด
อ๋อ จริงๆแล้วขวัญว่ากระเป๋าหนังจะคุ้มไม่คุ้มจริงๆไม่เกี่ยวกับสีนะจริงๆเกี่ยวกับคุณภาพแล้วก็ดีไซน์แล้วก็ทรงที่คุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงไหมเพราะว่าบางอย่างอย่างเช่นที่บอกว่าสวยมากราคาแพงมากแต่ว่าคุณใส่ของไม่ค่อยได้เลยหรือว่าคุณไม่สามารถหิ้วในชีวิตประจำวันได้จริงๆเรื่องสีก็ไม่ได้สำคัญมากค่ะ
แล้วก็ ทิปสุดท้ายต้องเห็นด้วยแน่ๆเลยเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วก็คือมันที่จะ เปลี่ยนแปลงกระเป๋าให้มันเป็นกระเป๋าของตัวคุณเองโดยที่ใส่อ c เซสซอรีเข้าไปหรือทำอะไรก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่เฉพาะแค่นี้ใช่ไหมฮะที่จะแบบเอาเข้ามาตกแต่งได้อะไรก็ได้ที่แบบแล้วแต่จินตนาการแล้วแต่ความชอบของตัวเอง
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช
แล้วมัน่ก็จะแบบทำให้กระเป๋าใบนี้เป็นของเราเองมากขึ้น
ใช่ค่ะ คือหมายถึงว่าลูกค้าไม่จำเป็นต้องใช้ accessory ของสุวิมลก็ได้นะ หรือว่ามีตัวอะไรน่ารักน่ารักอยากห้อยเข้าไป หรือว่าจะผ้าพันคอมาพัน คือแบบว่าทุกคนสามารถแบบว่า mix and match แล้ว create ความเป็นตัวของตัวเองแบบว่าเหมือนเซตว่าสไตล์ของฉันเป็นยังไงได้เลยอะค่ะ
โอ้โห
พี่ฝนกระเป๋าเยอะมาก
จระเข้
หนังจระเข้
เล่มหนึ่งชอบหนังเนี่ยค่ะสีเขียวคือ มันย้อมยังไงเห็นปกติจระเข้มันจะสีน้ำตาลใช่ไหม ใช่ปะ
ไม่ตัวนี้เป็นสีเขียวเลยตั้งแต่เกิด
พันหยกว่างั้นคือทำยังไงเหรอคะ
ฟอกเนาะ
ค่ะก็คือว่าตอนแรกคือก็จะเป็นหนังจระเป็นจระเข้เป็นสีธรรมชาติเขาใช่ไหมคะจะออกเขียวๆแล้วก็อาจจะขาวๆผสมกันเนี่ยค่ะตรงท้องแต่ว่าเวลาเราเอาเขามาแล้วเนี่ยขั้นตอนแรกก็คือต้องย้อมให้เป็นคลัชขาวก่อนก็คือจะทำแบบว่าสีเก่าไม่เหลือเลยก็จะเป็นขาวทั้งตัวจากนั้น
อืม
ขาวถึงสีนั้นไหมอะคะ
ค่อยลง ใช่ค่ะก็คือขาวทั่วไปแล้วก็หลังจาก
อ่าฮะ
คล้ายๆกับเราทำสีผมปะ
นั้น ใช่ก็คือต้องกัดสีก่อนเสร็จแล้วค่อยลงสีให้เขา
อ่า ไม่ที่เราชอบอย่างหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลากระเป๋าที่มันสีเยอะขนาดเนี้ยมันมีตัวเลือกในการแต่งตัวได้ง่ายขึ้นไง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่งั้นอย่างเราก็จะชินแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นสมัยรุ่นแม่เราใช่ไหมรุ่นที่แบบ พัฒนาการทางแฟชั่นยังแบบว่าไม่ได้มีการย้อมสีอะไรขนาดเนี้ย
ค่ะใช่
มันก็จะเป็นหนังที่เป็น real เป็นสีเดิมของเขาเลย
สีจริงของเขา
สีจริงของเขาซึ่งบางทีเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่ากระเป๋าหนังปุ๊บมันคือ
มันใส่ยาก
แต่ดูแก่ไหมอะไรเงี้ยแต่พอ
ใช่ มันมีอายุ
ใช่แต่พอทำสีขนาดเนี้ยปุ๊บอ่ะเอ้ย มันเด็กลงได้อ่ะหมายถึงว่า แล้ว
มันเปรี้ยวได้มันซ่า
ใช่